อ๋อโอเคแล้วผมก็กราบสวัสดีแล้วแต่จะทำเสียงนี้ทำไม ก็โอเคนะผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะผมแล้ววันนี้เราก็ กลับมาอยู่กันกับเกม Timberborn นะผม part ที่ 2 กันแล้วนะครับผม ไม่สับสนนะ ทำซีซั่นใหม่ก็สับสน ซีซั่นนี้ผมเป็นซีซั่นแก้ตัวแล้วกันเพราะว่าซีซั่นก่อนนี่แพ้ราบคาบไปเลยอะ แต่ตอนนี้เราจะมาเล่นดีๆแล้วแบบตั้งใจเล่นเลย จะตั้งใจเล่นแบบสุดๆอะ สุดๆอะอันนี้เขาทำอะไรเนี่ยอ๋อทำ ไม้จะเสร็จแล้วส่วนตัวนี้ก็ขนไม้ในนี้ไม่มีนะ เดี๋ยวเขาก็ขนมาใส่ตรงนี้เองแหละไม่รู้ว่าอีกนานแค่ไหน เฮ้ยเดี๋ยวก็ขนจากตรงนี้มาใส่ตรงนี้อีก หลายต่อ ตรงนี้ก็มีไม้เหมือนกันนะแต่เขาเอาไม้มาใส่ตรงนี้หมด เอ้าค่ำและอะไรวะเอาจาก part ก่อนเราไอ้นี่ไว้ดีกว่า เดี๋ยวเรากดคูณ2ไปเลย น้ำกับอาหาร ก็มีเยอะอยู่ อาหารคิดว่าน่าจะอยู่ได้พักใหญ่ๆพอทำไอ้นี้เสร็จแล้วก็จะให้เขาทำอาหารต่อ ก็คิดว่าน่าจะอยู่รอดนะ ตอนนี้เรามี ประชากรบีเวอร์อยู่11ตัว เราต้อง ให้มันเพิ่มมาอีก ไม่รู้ว่ามันจะเพิ่มมาอีก เป็นอะไรกับคำว่าเพิ่มมาอีกก็เดี๋ยวมันก็น่าจะเพิ่มมาเรื่อยๆแหละไม่รู้ว่าสักวันนะแบบ5วันตัวหนึ่งอะไรอย่างงี้ แต่มันก็ อย่างน้อยมันก็เพิ่มแหละ อันนี้แป๊บเดียว อีกนิดนึง จะเช้าละ กดคูณ2นี่มันรวดเร็วนะ เดี๋ยวผมต้องไปเล่นนอกรอบแบนแล้ว ก็คือ ก็อยากเล่นก็อยากเล่นให้มันแบบอยู่นานๆนะแต่ว่าก็กลัวแบบ อะไรล่ะ คนดูเขาจะเบื่ออะไรอย่างงี้ เดี๋ยวเรา ดูบีเวอร์2ตัวนี้เขาตัดไม้ก่อน ฮัลโหลอ้าวจมดินไปแล้วผมนี่แหละจมดินมุมกล้อง2ตัวนี้เป็นไงบ้าง ตัดไม้อันนี้มี9อันนี้มี11ก็ถือว่าเยอะพอควร แล้วก็มีบีเวอร์11ตัวว่างงานหนึ่ง ว่างงานเลยเราจะยัดใส่ตรงนี้เลยเอ้ย ยัดใส่เอ้าในนี้มีแล้วนี่หว่า มีตั้งแต่ตอนไหนวะ งั้นตัวหนึ่งเรายัดใส่ในนี้เลยกัน แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะที่เขาขนไม้อะ
Imbarguero Moro.
เขาอยู่ไหนอะ ที่เขาทำงานอยู่District Center ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้
Oh, Marapendari.
อีกตัวหนึ่งอะ อ๋อนี่ไงตามกันมาอยู่ ก็เมื่อกี้มันไม่เห็นนี่หว่า 18แล้ว25อันนี้คือสร้างไว้เดี๋ยวเราจะมาสร้างต่อ แต่ก่อนอื่นเขาสร้างตัวนี้ก่อน ตรงนี้เสร็จนะครับผมตรงนี้ก็มีไม้ใช้ ไม้พวกนี้เนี่ยเราจะเอามาสร้างเขื่อนนะผม เพื่อ อยู่รอดนั่นเอง ก่อนอื่นต้องสร้างแหล่งเก็บน้ำมาเนี่ย ต้องมีเยอะกว่านี้ว่ะผมว่า อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไหมถ้าเราสร้างแบบทางเดียว มันก็น่าจะรอดเพราะว่าน้ำมันไหลผ่านใช่ไหม ถ้าข้างบนไม่มีน้ำไหลผ่านน้ำมันก็จะมากักอยู่ตรงนี้อยู่ คิดว่าก็น่าจะรอดแหละมั้ง ถ้าไม่รอดในนี้ก็ไม่รอดเหมือนกัน นะ ก็เรียบร้อยครับ แต่เราจะสร้างตรงนี้ไว้อีกที่หนึ่งกันครับผม มันต้องเผื่อไว้ก่อน ตัวนี้ก็ทำเป็นพื้นที่ตัดไม้ก็ดีนะ เดี๋ยว mark ก่อน นี่ mark มันใหญ่ๆไปเลย เอา ไป mark ลงน้ำเฉย จะไปตัดไม้ในน้ำได้ไงล่ะโธ่ พื้นที่ตัดไม้ตรงนี้มันถึงไหมถึง
Hunuminai.
ส่วนตัวนี้ก็ครอบคลุมข้างบนนะครับ ก็ตรงนี้เราจะปลูกเป็นป่าไม้หมดเลยข้างบนนะ ตัวนี้ด้วยเอ้ยแค่ข้างบนก็น่าจะพอแล้วมั้ง แล้วก็ส่วน ฟาร์ม เราจะปลูกตรงนี้แล้วก็ส่วนตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วยมั้ง คิดว่านะ ประมาณนี้แหละฟาร์มเรียบร้อยแล้ว นี่ไงมีแล้ว ตัวนี้จะเป็นฟาร์มแครอทเขาปลูกหรือยัง
Hunuminai.
นี่ใช่ไหมเขาปลูกใช่เขาปลูกใช่ไหม
Hunuminai.
ปลูกใช่ อ๋อนี่เขามาสร้างบ้านต่อ เดี๋ยวเพิ่งสร้างบ้านได้ไหมเราเดี๋ยวเราให้เขามาสร้างอันนี้ก่อนดีกว่า นี่ บีเวอร์ทั้งหลายจงมาสร้าง สิ่งที่เรียกว่า dam หรือมันแปลว่าเขื่อนนั่นแหละครับมันก็คือเขื่อน โอเค อาหารไม่ขาดน้ำ น้ำมี45ก็เยอะ ส่วนไม้ตรงนี้ก็เยอะเหมือนกันแต่บีเวอร์เขาไม่วิ่งมาเก็บเลย ตัดเสร็จเขาก็น่าจะเอามาเก็บเองแหละ ให้บีเวอร์ธรรมดาที่เขาจะคอยขนของ เดี๋ยวนะ บีเวอร์คอยขนของ อันนี้เขาขึ้นไปเอาอะไร
Mari.
เขาขึ้นไปเอาไม้ อ๋อนี่เขาขนลงมาแล้ว จะได้เอาใกล้ๆหน่อยอะไรวะวิ่งตั้งไกลอันนี้คือเขาจะทำจนมันเต็ม พอมันเต็มเขาก็จะเอามาขนเอามาขนพูดอะไรของผมวะเนี่ยเขาจะขนเอามาไว้ในนี้ นะฮะ ส่วนตัวนี้ก็ปลูกไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราทำเป็นพื้นที่ปลูกอีกอันนึง อันนี้ใช้เวลาโต4วัน6วัน10วัน เดี๋ยวนะ อันนี้10วันได้มา3อันนี้1วันแครอทดีกว่าผมว่านะช่วงนี้ ปลูกแครอทดีกว่า ว่าแต่เราทำลาย ไอ้ต้นไม้นี่ได้ปะวะ อยากให้มันทำลายทิ้งอะ อย่างนี้ทำลายได้ อันนี้ก็ทำลายทิ้งไม่ได้เราไม่ทำลายหรอก เดี๋ยวนะ แมวที่ไหนเขาร้องวะ แป๊บหนึ่งนะ คิดอยู่ ว่าจะพูดอะไร สมองมันแบบตื้นตึ๊ดตันไปหมดคิดอะไรไม่ออก อ๋ออันนี้จะได้อันที่2ละ เราสร้างไปแบบ อะไรล่ะ สำคัญที่สุดนะผม ส่วนตัวนี้ก็เดี๋ยวเขาก็จะมาทำทีหลัง หลังจากที่เขาทำตรงนู้นเสร็จแล้ว แต่เราเอาให้มันสำคัญที่สุดก่อนก็ได้นะ ให้เขามาทำตรงนี้คำแล้วลี่ เว็บซีเวียทุกตัวนั้น วาร์ปครับผมก็คือนารูโตะ เดี๋ยวก็เช้าแป๊บเดียว นักวิทยาศาสตร์ตอนนี้เราได้มา20เราต้องการทั้งหมดก็คือ60นะผมเราต้องการ science point 60ไปเรียนรู้ ไอ้ forester แล้วก็เอามาสร้างป่าไม้อ่ะ เราจะไม่ขาดไม้ เราจะไม่มีทางขาดไม้ เราน่าจะสร้างไป2ที่ ตรงนี้ที่หนึ่ง แล้วก็ที่หนึ่งก็คือตรงนู้น แล้วก็ปลูกป่าปลูกมันเยอะๆเลยป่า อาหารก็อาหารการกินก็มีเยอะ ป่ามีเยอะน้ำก็ด้วยตรงนี้ด้วย แล้วก็ส่วน เช้าซะเลยเช้าพอดีสะพานเรายังไม่สร้างนะผมเรายังไม่เรียนรู้ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ข้างบน รู้ข้างบนอะไรวะ เราจะมาทำ เรียนรู้Forester แล้วก็มาวางไว้ข้างบนมันต้องพูดอย่างนี้ พูดรัวไปหน่อย นี่ไงโตแล้วโตครบหมดแล้วแล้วก็เอ้าไม่ว่างงานเหรอ อ๋อเข้ามาอยู่ฟาร์ม มาทำฟาร์มหรือ ไม่ให้ทำมาออก <laughs> ไม่ให้ทำมาออกเข้ามาเข้าในนี้เลย ต้อง รีบนะผมต้องให้เขาขนรวดเร็ว ว่าภัยแล้งจะมาในวันไหนก็ไม่รู้ ส่วนฝั่งนี้เราก็จะมีอีกอันหนึ่ง ไม่ใช่มีอันหนึ่ง เป็นเขื่อนอีกที่หนึ่ง1 2 3 4 5 6เฮ้ยเยอะ1 2 3 4 5 6 7โอเคประมาณนี้ เราต้องสร้างเขื่อนปิดไว้ อันนี้เขามาทำอะไร
Imbarguero moro.
เอาเข้ามา destroy ตรงนี้ มาทำการเอาต้นอันนี้ออก โอเค ก็ดี เออ ใช่แต่ผมเล่นมาตั้งแต่6วันแล้วมันยังไม่มี children เกิดมาใหม่เลย ยังไม่มีเด็กเกิดมาใหม่เลย อันนี้คือจะโตนี่อีก เอ้ย มันโตมาแล้ว 81% อีกแป๊บนึงก็โต แต่ผมจะมา พังทิ้ง อันนี้เขามาเก็บอะไร อ๋อ เขามาเก็บเบอร์รี่ อ้าว เก็บซะหมดเลย อะไรวะ ทำไมรวดเร็วแท้ อย่างนั้นมันก็เต็มแล้ววะ เหลือเบอร์รี่ข้างบนอีกที่หนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราจะ ให้เขาสร้างเบอร์รี่อีกอันนึงไว้ตรงนี้ ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน อ่ะ สร้างไว้ แล้วก็ให้ความสำคัญครับผม สำคัญสุดๆ สำคัญแบบสุดๆ อันนี้คือเขาวิ่งมาทำอะไร ขนไม้ทั้งสอง อีกตัวหนึ่งน่าจะวิ่งมาสร้าง ใช่ไหม เออ ตัวนี้วิ่งมาสร้าง ตัวนี้คือขนไม้ ขนไม้ ขนไม้ มาทำแดม ทำเขื่อนของเรานั่นเอง ต้องรอดนะผม เราจะไม่ตายเพราะภัยแล้งอีกแล้ว มีบทเรียน อ้าว นึกว่าจะมาทำข้างบน เออ จากซีซั่นที่แล้วมันมีบีเวอร์ที่ตายเพราะแก่ด้วยนะ แก่นี่มันน่าจะสักเท่าไหร่วะ กี่ปีวะ ไม่รู้ผมไม่ได้ดูเลยนะ แล้วเมื่อไหร่คุณพี่จะขึ้นไปสร้างข้างบนครับ เออ เดี๋ยวกันนะ นี่ วันนี้ very high ก็คือข้างบน โอเค very high มีจุดเดียว นี่ไงครับ สร้างละ สร้างเสร็จเราจะเอา very high มาใส่ตรงนี้เหมือนเดิม เสร็จยัง นานแท้ 70% 72 เอ้ย 80 81 85 86 รวดเร็ว ดีเยี่ยม ดีงาม แล้วก็สร้างต่อ โอเค รางเก็บน้ำก็ยังไม่ได้ทำเลย เอาเป็นนี่แล้วกัน สีเขียว เขียวอ่อนๆ อันนี้ก็คือบีเวอร์ที่ปลูกเหรอ ทำไมเขา ไม่ปลูกให้มันเสร็จทีละแปลงทีละแปลงวะ ก็จะ stop ไว้นะครับผม แล้วก็ให้เขามาเข้าตรงนี้ โอเค แล้วตอนนี้ก็ครอบคลุมข้างบนพื้นที่ ตัวนี้ก็น่าจะทำได้ เข้ามาแล้ว ส่วนอาหารตรงนี้เดี๋ยวเขาก็จะเก็บเอง ไม่มี บีเวอร์ที่จะมาขนอาหารอยู่ แต่ทำไมไม่มีบีเวอร์เด็กเลยวะ ยังงงๆอยู่ อยากให้มีบีเวอร์เพิ่มอ่ะ ต้องใช้แรงงาน แรงงานรก ไม่ใช่ นะ อันนี้สำคัญน้อยนะเนี่ย ทำไมมาทำตัวนี้ก่อนล่ะ ไม่เป็นไร ทำน้ำไว้เยอะๆก็ดีเหมือนกัน แต่ผมว่าที่สำคัญสุดคือเขื่อนนะ ธรรมดาธรรมดา ให้เขาไปโฟกัสเขื่อนดีกว่า ตั้ง3ตัวไปลุมที่เขื่อนช่วยกัน ตอนนี้คือเราได้เขื่อนมีอีก2บล็อกเลยนะ เพราะว่าไม้เรามีอยู่40 11เห็นไหมมันตัดไว้ เนี่ยข้างบนเนี่ย ข้างบนนี่ก็มีแต่ยังไม่ได้ขน นี่ก็มีในนี้เริ่มจะหมดนะ ที่มีก็มีตรงนี้ คือเราจะย้ายไอ้นี่ไปเรื่อยๆ อาจจะย้ายลงมาตรงนี้อีก สักที่หนึ่งอะไรงี้ จะว่าไปทำทางไว้ก่อนก็ดีนะ ทำทางไว้แล้วเขาจะ ลงไปข้างล่างได้หรือเปล่า นี่ไงมันครอบคลุมข้างล่าง ส่วนตัวนี้ทำไมมันเป็นสีแดงๆวะ อาจจะไกลอยู่นะ ประมาณนั้นมั้ง โอเค ตอนกลางคืนรีครับผม จะไม่มีอะไรพูดนะ เงียบไปก่อนแล้วกัน ตอนนี้เดี๋ยวรอมันรีไปก่อน รีก็รวดเร็วอยู่ ก็รีมันก็ต้องรวดเร็วสิวะ ที่หมายถึงก็คือคอมมัน แหลกนะครับผม นี่มันแหลกอยู่ แต่มันก็ยังได้อยู่ รอเช้าครับผม รอเช้า รู้สึกว่า ไอ้ภัยแล้งเนี่ย มันจะมาตอนที่เกือบจะสุดปีที่1นะ ก็คือไซเคิลที่1เนี่ย มันจะเกือบสัก17อะวันที่17ประมาณนั้น เข้าไซเคิลที่2อะ ก็ผมเรียกเป็นปีนะ ถ้าจะเข้าสักปีที่2มันถึงจะมีภัยแล้งมา ก็คือปีแรกเขาให้เราเตรียมตัวไง แต่ ซีซั่นก่อนนี้ไม่ได้เตรียมตัว ไม่รู้ว่ามันจะมาไง แล้วก็ไม่ได้สร้างด้วย แต่ตอนนี้คือเรารีตอนกลางคืนเรารีเอาอย่างเดียว What ทำไมนายไม่ไปทำตรงนี้ก่อนล่ะเพื่อน 3 6 9 12 เรามี11อันนี้สำคัญน้อยสุดไปเลย ปราบเรียบร้อย สีแดง มาทำตรงนี้ก่อน แน่ ตอบไปซะเลย นี่ ไม่ต้องทำ ควรที่จะมาทำตรงนี้ก่อนนะเนี่ย แต่น้ำก็สำคัญนะ เฮ้ย เดี๋ยวเราให้เขาทำตรงนี้เสร็จก่อนแล้วกัน ก็ไปทำน้ำ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเนี่ย ต้องรีบทำนะเขื่อน สำคัญมาก อันนี้กล่องอะไรเนี่ยกล่องเบอร์รี่เหรอ แล้วตัวที่เขาอ๋ออยู่ข้างบน เขาไม่ทำให้มันเสร็จ ฮะ เอากวนละกวนละอันนี้คือกวนละผมว่า ทำไมเขาไม่มาทำฝั่งนี้วะ Too far from the builder more part new district อ๋อ มันไกลถนนเกินไป โถ่เว้ยมันไกลถนนเกินไป งั้นก็ต้องสร้างถนนใช่ไหม อ่ะฮะ ถนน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  วันนี้มั้งได้อยู่ มาไหม มันไม่มีถนนไปอ่ะต้นไม้มันบังมั้ง แต่ตรงนี้เราจะ อันนี้ ตัดทิ้ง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 แล้วก็ตัดทิ้ง ส่วนตรงนี้ แวบสำคัญเหมือนกันตัดทิ้งด้วย จะได้ทำถนนมาง่ายๆเป็นถนนมาเขื่อนเลยเนี่ย ถ้าเรามีเขื่อน เราไม่ต้องใช้สะพานได้ปะวะ แล้วก็ใช้เดินแบบเดินข้ามเขื่อนแทนอะ ไม่รู้นะ อาจจะทำได้ก็ได้ อาจจะได้ก็ได้ น้ำเยอะอาหารเยอะ นี่ไงเยอะเยอะมากกำลังปลูกเลย เฮ้ย ปลูกตรงนี้ด้วย อุตส่าห์ขุดออกลืมปลูก ไม้ข้างบน ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่ ส่วนตรงนี้ก็ใช้แซนพอย60กับ พลังงาน เฮ้ยไม้แพง ผมจะย้ายจุด สร้างไอ้นี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วก็ กังหันนะผมกังหันพลังงาน จะเอาไว้ตรงไหนดีเนี่ยตรงนี้ได้เปล่าได้ นี่ไง ตรงนี้ก็อย่าเพิ่งทำเลยใช้ไม้ตั้งเยอะ มันก็ต้องทำก่อนนี่ เดี๋ยวเราทำตรงนี้เสร็จ ก็คือแถบนี้เสร็จปุ๊บเราจะให้เขามาทำตรงนี้ หรือว่าให้เขาไปทำตรงนี้ก่อนวะ มันก็ดีเหมือนกันตรงนี้ stop ไว้ stop ไว้ stop ไว้เดี๋ยวเราทำ ไอ้นี่ ตรงนี้ใช่ไหมที่เรา stop ไว้เนี่ย มีอันนึงโอเค ให้เขาทำแค่ตรงนี้เสร็จไป จากนั้นก็จะมาทำตรงนี้ต่อ ตัวนี้ก็จะเอาออกไป เอ้ย ตอนนี้ออก ต่อไปนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ให้ความสำคัญไป สีเขียว ให้ความสำคัญไปสีเขียว เราจะได้มี แพงไว้ทำป่า ไว้ปลูกป่า ไว้ทำ forester เป็นหอคอย เป็น อะไรล่ะ นั่นแหละ ที่เอาไว้ปลูกป่า ประมาณนั้น แล้วก็ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเอาไว้ประมาณนี้ก่อน อันนี้โตแล้ว ยังไม่ทำลายเลย ทำไมเขาไม่ทำลายสักทีวะ เขายังสร้าง อ๋อ เขายังสร้างเขื่อนอยู่ สร้างตัวนี้อยู่ 18 อีก2ท่อน แล้วเข้า อันนี้เขามาสร้างอะไรวะเนี่ย ฮะ ทำไมเขาเดินมาไม่เหมือนเพื่อน อ๋อ ตัวนี้เขาทำลายละ เห็นไหม เขามาทำลายให้เรา
Honuminai.
โบเดมิไน อะไรคือโบเดมิไน มาทำอะไรเนี่ย ทำลาย ฮะ อันนี้เขาอยู่ที่ลับเบอร์แจ็ค อ๋อ เขามาตัดไม้ ตอนนี้เขามาทำลาย อันนี้เขาก็มาทำลาย 20 แล้วนี่ อ๋อ มันค่ำแล้วเขาจะไปนอน ยังไม่ได้ทำ อีกนิดนึง โอเค ประมาณนี้ part นี้เราได้อะไรมาเพิ่มบ้างเนี่ย น่าจะได้ฝั่งนี้ ได้ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ ก็ได้มาเยอะอยู่ เมื่อที่ประการ จำได้ไม่ได้เหมือนกัน แล้วแต่ทำไมตรงนี้ เขาวางกล่องพิมพ์ไว้ปะ กู๊ดเบอร์รี่ 1 เป็นกู๊ดคือสินค้านะผม กู๊ด ส่วนตัวนี้มีเบอร์รี่อยู่ น่าจะพอกินนะ ตัวนี้ก็ 60% ละ อันนี้ 40 48 อะไรเนี่ย มันก็น่าจะพอกินพอใช้ไปอยู่ สักระยะหนึ่ง นี่ไง มีแล้ว มีเด็กโตแล้ว เอ้ย ไม่ใช่โต มีเด็กเกิดมาใหม่ ไหนวะ น้องอยู่ไหนวะ นี่ไง น้อง โอ้ ดูชื่อสิ อ่านว่าไงดี ไม่อ่านแล้วกัน นะ แหม เพิ่งเกิดมาพูดได้แล้วเลย อายุ1ขวบ อันนี้เข้ามาทำอะไรกันเนี่ย อ๋อ มาสร้างไอ้นี่นี่หว่า 1 2 3 โอเค ส่วนอีก ตัวหนึ่งเนี่ย เราน่าจะให้เขาใช้ ให้เข้ามาทำในไอ้นี่เลยแล้วกัน รีบๆทำช่วยกันให้เข้ามาใน District Center นี้ ให้เขามาสร้างสิ่งก่อสร้างเป็นกรรมกรแล้วกัน เป็น Beaver กรรมกร ส่วนตัวนี้เป็น บีเวอร์นักตัดไม้ แต่เรายังไม่มี บีเวอร์กรมป่าไม้นี่ไง <laughs> ไม่ใช่ละ อันนี้คือบีเวอร์
Bare man ma uya.
บีเวอร์อะไรดี บีเวอร์ช่างมันแล้วกัน นึกไม่ออก
Ah, bare bare.
ไม้ตรงนี้ก็มีเยอะนะแต่เขายังไม่ได้ขนไง อันนี้คือขน
Imbarguero moro.
เบอร์รี่ละ เขามี เบอร์รี่10 กิโลกรัมบอกขนาดได้เลยเหรอวะ ส่วนไม้แบกได้ทีละ อันไม้ซุงอ่ะ ก็ยังจะไปตัดอยู่นะในนี้ก็มีไม่เอาเนี่ยไม่เอาในนี้มาไว้ปะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ57ละอีกนิดนึง นี่ไง 50% 52 53 54 55 เป็นวิเลข50วิประมาณนั้นแล้วกัน อันนี้ก็น่าจะสร้างไปเรื่อยๆแล้วกัน นะ ตรงนี้ก็ด้วย Turn it off ปิดจนมันปิดเสร็จอะ เตรียมตัวครับมันต้องเตรียมตัวรับภัยแล้ง แล้วก็ตรงนี้ก็สำคัญนะผมว่า สำคัญมากเลยแหละ น้ำเนี่ยเอาจริงถ้ามีแทงน้ำเรียงกันสัก10แทงอะไรเงี้ย รอด ว่า แต่ปัญหาตอนนี้คือมันขนส่งมันขนช้านะ ขนจากคลังไม้สุงแล้วกัน กว่าจะขนจากคลังไม้ซุงมาถึงมันก็นาน อันนี้เราวางไว้ละสร้างทางไป ประมาณนี้แล้วกัน หรือว่าเราจะยกทางตรงนี้ออกไม่ต้องยกหรอกมัน ไอโรงไม้เรามาทำตรงนี้ละโรงเลื่อยไม้นะ60แล้วเราเรียนรู้ได้แล้วนี่ใช่ไหมใช่ เรียบร้อยครับผม เป็นพื้นที่ที่เราจะใช้ในการปลูกป่า นี่ไงข้างบนวางไว้ข้างบน ว่างน่าดูเนี่ย นี่คือปลูกป่าปลูกด้านบนเลย พื้นที่ป่าด้านบนวันนั้น ส่วนฝั่งนี้เรายังไม่ได้ปลูกไม่ได้ทำอะไรมันเลย ถ้าเราจะมาสร้างตรงนี้เราก็ต้องมีถนนนะถนนก่อนแต่เรายังไม่มีไง พื้นที่ปลูกป่าอันนึงเราจะเอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ อ่ะ โอเค เรายังไม่ให้เขาทำหรอก วางไว้เฉย ก็โอเคนะผมก็สำหรับเกม Timberborn นะผมใน part ที่2 part นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ใน part หน้า นะสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ